ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีน เราจะต้องนำงบ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเปิดหน้าชกวันนี้ศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กลับมาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันในวันนี้ ซึ่งวันนี้เรื่องแรกที่กำลังจะต้องอัปเดตกันนั่นก็คือเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในวันนี้ มีตัวเลข เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง คน ซึ่งก็มีผู้เสียชีวิต หกสิบเจ็ด รายนะคะ ซึ่งจำนวนผู้ป่วยอาการหนักในนี้มีถึง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ราย และมีผู้ที่ใส่เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยสามสิบเก้า ราย ยังถือว่าสูงอยู่นะคะพี่แมนคะ
ก็ตัวเลขถือว่ายังไม่ลดนะยังไม่ลดเพราะว่าตัวเลขคนติดเชื้อใหม่เนี่ยก็ยังเกิน เก้าพัน อยู่
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวเลขคนที่เสียชีวิตจะลดลงหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ที่หกสิบเจ็ดรายนะฮะหกสิบเจ็ด่รายแต่ว่ามันไม่ได้สะท้อนว่ามาตรการที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งล็อกดาวน์ทั้งจะเรียกว่าไงไม่รู้แต่ว่ามันยังไม่สะท้อนว่าได้ผล
ใช ค่ะ
อืมครับ
รวมถึงเรื่องของวัคซีนด้วยที่มีคนถามกันมามากมายเหลือเกิน
อืม ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้มีหลากหลายประเด็นที่เดี๋ยวเราจะมานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ
อืม ครับ
เรื่องของวัคซีนเนี่ยในหัวข้อที่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนให้เป็นฉีดวัคซีนสูตรสลับ
อืม
ก็คือเป็น
สูตรสูตรผสม
สูตรผสมนะคะ
อืม
ก็เป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกา
ใช่ใช่
หรือแอสตราเซเนกาเข็มแรกแล้วก็ต้องเป็นแอสตราเซเนกา
อืม อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยอันนี้สรุปหรือยังคะพี่แมน
ก็จุดยืนของกระทรวงสาธารณสุขนี่ชัดเจนว่าต้องใช้สูตรนี้อืมแต่ว่าที่นายกรัฐมนตรีเคยให้เป็นนโยบายไปในการประชุมครม.ก็คือให้ศึกษาข้อมูลขององค์การอนามัยโลกให้ดี
อืม อืม
ไม่ได้สั่งเบรกนะเพียงแต่ว่าให้ไปศึกษาดีว่าโอเคหรือเปล่าอืมแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันหมอยงก็ยืนยันว่าผลการศึกษาเนี่ยมันได้ผลกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่า
อืมมันได้ได้ผลกว่าการที่ไปฉีดสองเข็มอ่ายี่ห้อเดียวกัน
ค่ะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คุณหมอยงก็มีการวิจัยมาแล้ว
อืม อ่าใช่
สำหรับคนป่วย หนึ่งพันสองร้อย คน
อืม
ซึ่งอาการข้างเคียง หนึ่งต่อพัน ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มี
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันจะเป็น หนึ่งต่อหมื่น หนึ่งต่อแสน อันนี้ก็คืออาจจะเป็นการวิจัยที่ต้องพัฒนาต่อไป
อืม
แต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆเนี่ย
อ่าฮะ
หนึ่งต่อพัน มันไม่มี แต่ว่าผลของการกระตุ้นวัคซีน
ใช่
สอง เข็มที่ต่างกัน มันดีขึ้นใน
อืม
หนึ่ง เดือน
คือจริงๆไม่ใช่เฉพาะบ้านเราที่ที่ฉีดสูตรผสมอย่างนี้
ค่ะ
ในโลกนี้ก็มีหลายประเทศที่ใช้ สูตรนี้มาแล้วอืมเวียดนามก็ใช้สูตรนี้มาแล้วเหมือนกันนะแล้วก็เขาก็ทำวิจัยทำผลการศึกษาก็ยังไม่มีผลอะไรที่มาบอกว่ามันมีอันตรายหรือมีผลอะไรต่อชีวิตของมนุษย์
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ก็ประชาชนก็สับสนพี่แมน เพราะว่านายกก็ประกาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม อ่า
สรุปเลยตอนนี้คือต้องรอสบคใหญ่เคาะด้วยใช่ไหมคะว่าจะให้ใช้หรือเปล่า
ก็ส สบคเนี่ยจะประชุมวันนี้เนี่ยประชุมวันนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะนั่งเป็นประธานในการประชุมเป็นการประชุมแบบ
ค่ะ
conference นี่แหละ
ค่ะ
นะฮะก็ก็น่าจะมีข้อสรุปมีการประเมินว่าเออมาตรการที่ออกไปก่อนหน้านี้เรื่องของการล็อกดาวน์หรือว่าจะเรียกว่ามินิล็อกดาวน์หรือว่า semi อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หรือขอความร่วมมือเป็นบางส่วน
หรือขอความร่วมมือบางอย่างเนี่ยเรื่องของการเออออกจากบ้านเนี่ยออกขอความร่วมมือได้ไหมอย่าเดินทางข้ามจังหวัดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ขอความร่วมมือนะฮะก็คงจะมีการประเมินกันวันนี้แล้วก็น่าจะมีอะไรที่ออกมาเพิ่มเติมวันนี้นะครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราก็รอฟังข่าวนะคะ ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการสรุป
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม
ไปถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของป่วยแล้วเตียงไปไหน
อืม
หมายถึงไปที่ไหนดีที่มีเตียง
นะ
เตียงไม่พอ
เตียงเตียงไม่ไปไหนเตียงยังอยู่ที่เดิม
เตียงอยู่ที่เดิมแต่มีคนจองแล้ว
<laughs> แต่ว่ามีคนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
คำถามที่สองก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราจะฉีดวัคซีนได้ที่ไหน
อืม
ก็มีของไทยร่วมใจค่ะ ที่มีการปรับแผนเร่งฉีดผู้ป่วยสูงอายุ
ครับ
หกสิบ ปี ซึ่ง
คือไทยไทยร่วมใจเนี่ยมันหายไปสักพักหนึ่ง
หายไปพักหนึ่ง
หายไปพักหนึ่งหลังจากที่
เทไปพักหนึ่ง
หลังจากที่ล้มเหลวในการบริหารจัดการ
ค่ะ
อืมนะนี่อันนี้ก็กลับมาใหม่กลับมาใหม่คราวนี้เนี่ยเน้นเฉพาะคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้น
ค่ะ
อืมนะ
ก่อนหน้านี้ก็เห็นบอกว่ารับเฉพาะ walk in เจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปแล้วก็ตอนนี้มาเป็นปรับแผนอีกครั้งหนึ่งเร่งฉีดผู้ป่วยสูงอายุ
ครับ อืม อืม
หกสิบ ปีขึ้นไป ก็เปิดให้ลงทะเบียนวันนี้นะคะ
อ่าวันนี้ลงทะเบียนแล้วนะอืมครับใช่ฮะ
สิบหกกรกฎาคมนะคะแล้วก็คนที่ลงทะเบียนวันนี้ก็จะมีการเริ่มฉีด สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มีการชี้แจงด้วยว่าทำไมถึงต้องเลื่อนฉีดกลุ่ม สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
อืม
จากกรณีที่เพจไทยร่วมใจกรุงเทพนะคะ ทีมงานถ้ามีเพจเอาขึ้นมาด้วยนะคะ ของไทยร่วมใจเขาจะประกาศไว้เลยว่า
อืม
โพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงการเลื่อนฉีดวัคซีนของผู้ที่มีคิวเดิม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไป จะรีบแจ้งคิวฉีดวัคซีนใหม่เมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีนนั้น แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ตอน ห้าโมงเย็นเนี่ยก็มีการโพสต์แถลงว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ
ครับ
หกสิบ ปีขึ้นไป เริ่มลงทะเบียนวันนี้ และจะเริ่มฉีด สิบเก้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
อืม
พร้อมกับบอกว่าแถลงการการฉีดวัคซีนผู้สูงอายุนะคะ เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ปรับแผนการกระจายวัคซีนเป็นเร่งฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มที่มีโรคประจำตัว
อืม
เจ็ด กลุ่ม
ครับ
เพียงกลุ่มเดียว ส่วนกลุ่มเป้าหมายอื่นก็ให้รอไปก่อนนะคะ ก็เช็คข่าวกันเรื่อยๆ
อืม
สำหรับเพจไทยร่วมใจ กรุงเทพปลอดภัย Safe Bangkok ที่สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ
ก็เข้าใจว่าทางกรุงเทพมหานครคงจะได้รับวัคซีนบางส่วนมาในในช่วงในช่วงนี้
ค่ะ
ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาก็เลยต้องเร่งฉีดให้กับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่า เวลานี้เนี่ยเราได้เห็นภาพอยู่เรื่อยๆว่าเออมีผู้สูงอายุนะนอนป่วยอยู่ที่บ้าน่
ใช
ไม่มีเตียงอะไรต่างๆเนี่ยอืม
ค่ะอืม
ครับ
ก็เป็นผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางนะคะ
อืม
แต่ว่าอายุ
ครับ
เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปนี่ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดว่ายัง
อืม
walk in ได้อยู่หรือเปล่า
คือเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยต้องต้องไปสถานีกลางบางซื่อ
อ่า กลางบางซื่ออีกที่หนึ่งค่ะ
อ่า ที่กลางบางซื่อเนี่ยคือคนที่อายุเกินไปแล้วเจ็ดสิบห้าขึ้นเนี่ยไปที่สถานีกลางบางซื่อได้เลย
walk in ไปได้เลย
walk in ได้เลย
ค่ะแต่ถ้าอายุ
อืม
หกสิบ ปีขึ้นไปก็คือต้องลงทะเบียนก่อนใช่ไหมคะ
ลงลงทะเบียนอของไทยร่วมใจของกทมก็ได้
ค่ะ
หรือจะไป ลงทะเบียนที่สถานีกลางบางซื่อก็ได้
อ่า
สองที่นะ
ค่ะ ตอนนี้
ของ ของกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงคมนาคมที่ร่วมกันอยู่เนี่ยคือสถานีกลางบางซื่ออันนี้หกสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ไปลงทะเบียนฉีดได้
อ่านะคะ
อืมนะฮะ
อันนี้ใครที่
ส่วนไอ้ของกทมเนี่ยที่ไทยร่วมใจเนี่ยก็อาจจะกระจายไปตามโรงพยาบาลในสังกัดกทมหรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขต่างๆของของกทมซึ่งก็มีอยู่เยอะเหมือนกันมีเกือบทุกเขตแหละนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็ใครที่ที่บ้านนะคะ มีผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า
อืม
ปีขึ้นไปตอนนี้ walk in ไปได้เลยที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ
อืม แต่ที่เป็นปัญหาก็คือว่า คนติดตาม
อ่า
คนติดตามเนี่ยเดิมเนี่ยคือคนที่มีอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยให้มีคนติดตามแล้วก็ฉีดได้
ค่ะ คนที่ติดตามไปด้วยพาคุณย่าคุณยายไปสามารถฉีดได้ด้วย
อืม อ่าฉีดได้เลย
ค่ะต้องบอกล่วงหน้าไหมคะ
ฉีดได้เลย อ่าไม่ไม่ต้องบอกล่วงหน้าอืมอันนี้คนติดตามแต่ว่าช่วงหลังนี่คือรู้สึกว่าเขาจะ
อืม
งดเรื่องนี้เพราะว่ามีคนปลอมแปลงตัวไป อืมไป
อ๋อ
ไปจ้างไปจ้างคนที่มีอายุเกินเจ็ดสิบห้า
จ้างคนแก่
มาจ้างคนแก่ไปฉีดวัคซีนอืมแล้วก็ทำตัวว่านี่เขาเป็นผู้ติดตามแล้วก็ฉีดอ่า
อ๋อ ค่ะ อ่า
อ่าอ่าก็
ตอนนี้เลยงดไปก่อน
ก็เลยตอนนี้งดไปก่อน
ค่ะนะคะ
อืมรวมทั้งรวมทั้งคนอายุหกสิบปีเนี่ยเขาก็ไม่ฉีดให้กับคนที่ติดตามต้องไปลงทะเบียนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพสะท้อนว่าตอนนี้คนไทยเรามีความต้องการวัคซีนมากเลยจริงๆนะคะ
ครับ อืม
อีกหนึ่งคำถามค่ะ เรื่องของการตรวจโควิด
อืม
ก็ถามมาว่าสามารถตรวจโควิดได้ที่ไหนบ้างในช่วงนี้
ครับ เพราะว่าดูดูเหมือนว่าคนเนี่ยมีความหวาดระแวงเยอะ ตัวร้อนนิดหน่อยเอ้ยฉันโควิดหรือเปล่า
ฉันติดหรือยัง
ฉันติดได้อย่างก็ต้องการไปตรวจไปเช็คดูบางคนก็ไปนอนรอที่อย่างวัดพระศรีอย่างเนี้ย
อืม ใช่
ไปนอนรอตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มเพื่อเข้าคิวฉีดอีกวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะ ทีนี้ก็เลยมีหลายสถานที่นะคะที่เริ่มจะมีการเปิดเพิ่มเติมให้ฉีดนะคะ
ครับ อืม
ในวันนี้
ให้ตรวจนะฮะ
ให้ให้ตรวจอ่าพูดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
ให้ตรวจให้ตรวจนะ
บอกว่าให้ฉีดเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะยุ่งอันนี้ให้ไปตรวจคัดกรองนะฮะไปตรวจคัดกรอง
ค่ะ อ่า นะคะ
กทมจะเปิดหลายจุดเลยนะฮะวันนี้
นะคะมี
เพื่อให้คนที่สงสัยตัวเองว่าเอ๊ะมันจะติดหรือเปล่าหรือว่า เพื่อความมั่นใจบางคนคือกลัวว่าเออติดแล้วแบบไม่มีอาการ
อ่านะคะนี่
อืม ครับ
อันนี้เป็นที่แรกนะคะก็สิบเจ็ดถึงสิบแปด
อืม
กรกฎาคมพรุ่งนี้เนี่ยสามารถไปได้
ครับ
มีกรุงเทพกลางก็มีวัดสามัคคีธรรมเขตวังทองหลาง
อืม
คุณผู้ชมถ้าหากว่าเห็นหน้าจอนี้สามารถแคปไปได้เลยนะคะ
ครับ
กรุงเทพเหนือมีโลตัสสาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเขตลาดพร้าวกรุงเทพตะวันออกสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ
อืม
เจ็ดสิบสอง พรรษา ไม่ต้องบอกเป็นกรุงเทพกลางเหนือใต้ละกัน เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่กรุงเทพตรงไหนเรายังไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่อย่างอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ย่านบางกะปิเนี่ย
อ่า
เขาเรียกกรุงเทพอะไร
กรุงเทพตะวัน
กรุงเทพตะวันออกหรือเปล่า
ตะวันออก
<laughs> ไม่รู้เนี่ย
อ่ะ บอกเป็นสถานที่ไปแล้วกันนะคะ
อืมครับ
มีแถวสุขุมวิทก็วัดวชิรธรรมสาธิต เขตพระโขนง
อืม
เขตบางพลัดก็มีลานใต้สะพานพระรามแปด
ครับ อืม
เขตราชบูรณะมีวัดราชบูรณะนะคะสามารถที่จะไปตรวจกันได้ค่ะ
ครับ อืม
แล้ววันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังดูเราอยู่เนี่ย ก็มีหน่วยบริการตรวจเชิงรุกกรุงเทพมหานครนะคะอ่ะเป็นเหมือนเมื่อกี้แหละนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่ามี เหมือนกันเลยนะคะแล้วก็เอกสารตรงแถบสีแดงค่ะคุณผู้ชมแคปไว้ก็ได้นะคะ
อืมอ่าฮะ ครับ ไปเตรียม
ถ้าหากว่าจะต้องไปเช็คไปตรวจโควิดตามสถานที่ดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีเอกสารไปด้วย
ครับ
อันแรกคือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง
อืม ครับ
แล้วก็สำเนาอีกสองใบถ่ายเอกสารไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ
อืม
อันที่สองปากกาสีน้ำเงินส่วนตัวเพื่อใช้ลงทะเบียนค่ะ
ทำไมต้องสีน้ำเงิน
อืม เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นปากกาดำมันจะเหมือนกับเราถ่ายเอกสารหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้
ค่ะ
ผมก็งงทำไมต้องดำแดงได้ไหม
อ๋อแดงก็อาจจะได้หรือเปล่า
เออนั่นน่ะแดงเหมือนกัน
ปกติทั่วๆไปก็จะใช้สีน้ำเงิน เพราะว่าถ้าเป็นสีดำเคยแล้ว
อืม
พอเซ็นปากกาดำ อันนี้ก็ชอบใช้ปากกาดำ
คืออาจจะถือเคล็ดว่าบางคนไม่อยากจะเซ็นชื่อสีแดง
อ๋อ
อืมก็เซ็นสีน้ำเงินก็ได้
อ๋อเป็นไปได้นะคะ
อ่าอะไรเงี้ยอืมนะแต่ว่าการออกมาของกทมนี่ถือว่าออกมาช้านะ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าคนไปรอตรวจเนี่ยเราเห็นภาพว่าคนไปนอนรอวัดพระศรีตรงโน้นตรงนี้เนี่ย สองอาทิตย์มาแล้ว
ใช่
อืมตรวจคัดกรองอย่างเนี้ยมันมันสองอาทิตย์แล้วที่เราเห็นเออคนไปยืนรอคิวรอคิวตากฝน นะออกมาค่อนข้างจะ ช้าไปนิดหนึ่ง
จริงๆ เรื่องที่จะต้องไปตรวจโควิดแล้วจะต้องต่อคิวยาวขนาดนั้นไปจองคิวตีสองตีสามตีสี่เนี่ย
อืม อืม ครับ
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปนะคะ
อืม
ถ้าหากว่ามันมีการปลดล็อกให้สถานพยาบาลต่างๆ
ใช่ อืม
สามารถที่จะตรวจโควิดได้ โดยที่มันไม่ต้องตรวจปุ๊บเจอเชื้อปุ๊บจะต้องนอนที่นั่น
อืม
พอเขาไม่มีเตียงรองรับแล้วเนี่ยเขาก็เลยไม่กล้าที่จะตรวจ
ครับ
จริงๆ ตรงนี้ถ้าปลดล็อกตั้งแต่แรก มันจะแบ่งเบาปัญหานี้ไปได้มากเลยทีเดียว
อืม หรือศูนย์บริการต่างๆของ ศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมทั้งหลายเนี่ยที่เดิมเรียกว่าสถานีอนามัยเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยควรจะเป็นจุดคัดกรองด้วย
อืม
จุดตรวจคัดกรองเลยคนเดินไปก็ตรวจเดินไปตรวจได้
ค่ะ
อืมอันนี้ออกมาเนี่ย มีเฉพาะเออกรุงเทพเหนือกรุงเทพใต้โอเคมันกระจายกันไปอยู่แหละแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ต้องไปเฉพาะจุดนั้นๆอืม
อืม
อย่างอนามัยทั้งหลายของสังกัดกรมสำนักอนามัยของกทมเนี่ยควรจะเป็นจุดตรวจด้วย
ค่ะ
อืม
อืม ตอนนี้ก็น่าจะมีปัญหาที่น้อยลง
อืม
โดยเฉพาะเราจะมี อ่า Rapid
อืม
Antigen Test เนี่ยเข้ามา ซึ่งก็จะมีอีกหลากหลายหน่วยที่จะมาช่วยกันคัดกรองตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถที่จะรับ Walk in
อืม
ไปตรวจโควิดเชิงรุกได้เลยถึงวันละ หนึ่งพัน คน ก็คือสนามกีฬาทูปะเตมี
อืม
สามารถไปได้ตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึง สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ว่าหยุดเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ไม่ต้องไปนะคะ ก็จะมี เอ่อ รถ รถเก็บตัวอย่างชี- ชีวนิรภัยพระราชทาน
อืม
ก็มีการแจกบัตรคิวหน้างาน ช่วงเช้ารอบเดียวจนกว่าจะหมดนะคะ ใครที่สนใจจะไปตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการเริ่มแจกบัตรคิว หกโมงเช้า สิ่งที่ต้องเตรียมก็เหมือน
อืม
เหมือนเดิมคือบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
แล้วก็
ถ่ายเอกสารไปด้วย
อันนี้เขาไม่ได้เขียนว่าถ่ายเอกสารไปด้วย แต่เอาไปไว้ก่อนดีกว่า
เซ็นมาก่อนดีกว่าเพื่อความเพื่อความมั่นใจนะฮะ
อ่า ใช่ เอาไปด้วยดีกว่า
จะได้ไม่ ไม่จะไปถึงแล้วเดี๋ยวไปวิ่งหาที่ถ่ายเอกสารอีกไม่มีอีกนะฮะ
ไม่มีที่ถ่ายเอกสาร ใช่ค่ะ แล้วก็ปากกาส่วนตัวไม่ยืมกันนะคะ
อืม อ่าจะได้ไม่ต้องไปจับกันมั่วไงปากกาใครปากกามันเนี่ย
อ่า ลดการแพร่เชื้อ
<laughs> ใช่
นะคะ